เดินหน้า fitting กันอีกเรื่องแล้วค่ะสำหรับละครซีรีส์ชุดเลือดมังกรของค่าย Act Art Generation คราวนี้เป็นคิวเรื่องแรดซึ่งเป็นละครลำดับที่ 4 จาก 5 เรื่อง เสือสิงห์กระทิงแรดหงส์ที่ได้แอนดริวเกรกสันมาประกบคู่แต้วณฐพรเป็นครั้งแรก โดยผู้จัดแดงธัญญาก็มาคอยดูแลการ fitting อย่างใกล้ชิด กับการเปลี่ยนลุคแต้วให้ใส่วิกผมสั้นเป็นสาวก๋ากั่นและแอนดริวเกรกสันที่กลับมาร่วมงานกับค่ายนี้อีกครั้งกับบทบาททายาทหัวหน้าแก๊งเหยี่ยวแดง ที่ตั้งใจกอบกู้กิจการโรงสีให้กลับมาเฟื่องฟู ซึ่งผู้จัดแดงธัญญาบอกว่าบทนี้คือแอนดริว
ตอนไปติดต่อนี่แบบลุ้นมากเลยดิวจะรับไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่จะโอ๊ยไม่อยากเอาแอนดิวเลย ขอทำใจอีกนิดนึงออฟขอทำใจอีกนิดนึง พี่เขาโทรมาให้คุยกับพี่ออฟนะครับครับโอเคพี่
จริงๆมันเหมาะกับเขามากตัวเนี้ย ตัวแต้วก็จะเป็นแบบนางเอกที่ เหมือนแบบ
ขวางโลกไหม
ขวางโลกมีแบบกากัน
อืม
ท้าทายพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบว่าครอบครัวเขาจะไม่ค่อยอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเจอแบบพระเอกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตัวแต้วก็ตื่นเต้นค่ะ
ผมมาขาสั่นหมดแล้ว
ใช่ โอ้โหพี่แอนดริวเราก็ต้องตื่นเต้นนิดนึง ดูก็ดูรักเกิดดูอะไรเงี้ยเออ ใช่ก็ดูก็ติดตามใช่ค่ะพี่เขา
ชื่นชอบชื่นชอบ
ไม่รู้จะทำพี่อูทายอยู่บอกแอนดิวอย่าทำขาสั่นขาต้องนิ่งๆหน่อย ยืนอยู่ข้างพี่แดงก็ขาสั่น
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นแรดก็เป็นเรื่องที่มีสีสันที่สุดในบรรดา5เรื่อง เพราะว่าเป็นแบบว่า character เขาจะสดใสเหมือนสีสันจะเยอะ เพราะว่าพระเอกก็แบบโอ้โหลื่นไหล แล้วก็มี comedy เรื่องเดียวที่มี comedy
ละครซีรีส์ชุดเลือดมังกรพร้อมเตรียมบวงสรวงวันที่ 4 กันยายนนี้ โดยเรื่องแรกเตรียมถ่ายทำในเดือนตุลาคมค่ะ โสภิดาสุขันโทรายงาน